ดีค่ะ วันนี้มาพบกับช่องน้องของ
ผ่านครับ
มาพบกับช่องน้องคิม
ผ่านครับ
วันนี้เราอยู่ที่ไหน เราอยู่ที่โรบินสันบ่อวินนะ เดี๋ยววันนี้ของขวัญจะพายายไปกิน MK ใช่ไหมใช่ไหมพี่คิม
ครับ
โอเค เดี๋ยวเราไปกันเลย ไปเดิน ขวัญรอด้วยรอด้วย ไปแล้วเดินให้ยายจับเร็ว ไปนี่ มากับยายทวดด้วยดูยายทวด ดูยายทวดนะมากับยายยายจับหลานด้วยสิยาย ไปแล้วยายจะพาไป ยายจะพาเดินเข้า โรบินสันบ่อวิน ไปยายทวดเดิน จับยายทวดด้วย มึงพี่คิมดีใจไหม ดีใจครับเดี๋ยวเดินไปฝั่งนู้นยาย ตรงไปฝั่งนู้นเลย นี่เขาจับมือกันด้วยนะทุกคน
จัง
อยู่ที่ไหนแล้วครับ
คือไปจังครับ
อยู่ที่โรบินสันแล้วไปเดินไปเดี๋ยวพาไปกินขนมกัน พี่คิมอยากกินอะไร มัน
หนูอยู่นี่
แล้วน้องขวัญจะพาพี่คิมไปกินอะไร ฮะ เดินเดี๋ยวเรา ไปหาของกินกันดีกว่าเนาะนี่มีน้าโฟมด้วย <laughs> น้าโฟมหลบ
ไม่
แล้ว เดินเดินน้องขวัญจะพาพี่คิมไปตรงไหน ไปดูของเล่นเหรอ ไปเลยน้องขวัญนำทางเลย ไปพี่คิมไปเร็วไปกับน้องเร็ว โอ้ยของเล่นเพียบเลย ดูสิดูสิ ว้าว อันไหนพี่คิมอยากได้อันไหน
โอ้ยได้
ของ
หนูเจอแล้ว
ขวัญอยากได้อะไร
เย่ นี่ตัวนี้
อยากได้อะไร พี่คิมเอาอะไร โอ้ยวันนี้น้องของขวัญพาพี่คิมมาช็อปของเล่นนะ ดูสิของเล่นเยอะแยะเลย ของเล่นเพียบเลยใช่ไหมพี่คิมชอบอะไร พี่คิมชอบอะไร เอาไหม
แม่จ๋าจ๋า
เอาไหมเอาอันไหนอะหยิบเอา
แม่จ๋าจ๋า
ขา อันไหนขวัญจะเอาอะไร เอาอะไร ฮะขวัญชอบอะไรชอบรถเหรอ นะพี่คิมได้แล้วนะพี่คิมได้แล้วนะของเล่นพี่คิมอะพี่คิมเลือกแล้ว พี่คิมได้1ชิ้นแล้ว
ไหน
เออขวัญจะเอาอะไรพี่คิมเขาเลือกแล้วน่ะ ให้พี่คิมได้ที่เป่าฟอง
หนูได้ตัวนี้
เออขวัญอยากได้อะไร
หนู
เออบอกยายทวดสิยายทวดจ๋าหนูอยากได้บอกสิ
ได้ไหม
อยากได้อันนี้หยิบสิ เอาเหมือนกันเหรอเอาแบบพี่คิมเหรอ ไหนดูสิล่ะ โอ้ไหนพี่คิมดูสิโอ้ยใหญ่
หนูได้เนพี่
โอ้อยากได้แบบเหมือนพี่เหรอ นี่น้องขวัญมาอยู่ใน MK แล้วนะน้องขวัญพายายมากินเนี่ย ยาย มีน้าโฟมมียายทวด มีตามีพี่คิกพี่คิมด้วยไหนพี่คิมยิ้มสิ <laughs> ไหนลองกิน คิมกินเลย พ่อกินเลย กินได้ ขวัญอร่อยไหม อร่อยเหรอ ยายกินนี้ โอ้อร่อยทุกคนเลย <laughs> อร่อยไหมพี่คิม
ครับ
อร่อยครับพี่คิมบอกอร่อยครับ
หมูเหนียว
มันไม่ใช่หมูมันเป็นเป็ด
เอาไปเอาไป
ไปไหน
เอาไปเอาไปใหญ่ไหม
เอ อเออ
นี่ใหญ่มาก
<laughs> เป็นอะไรโอ้ใหญ่มากเลยมันคืออะไรอ่ะ
ได้หรอ
ฮะ
ไหนไหน
อะไรอ่ะมันคืออะไรล่ะ
เอาแล้วโอ้ยเมย์
<laughs>
โอ้ย ไหนกินได้ไหน กินได้ไหม
กินได้ค่ะลูกกินได้กินเลย
ได้ไหม
พี่คิม อร่อยไหมพี่คิมอร่อยไหม
ไม่อร่อย
<laughs> ดูยายกิน ผมอ่ะ ตาก็อร่อย
ไม่อร่อยนะ
อร่อยหนูอร่อยมาก อร่อยมากเลยเอาแบ่งน้ำให้น้องด้วยแบ่งกัน เออเอา พี่คิมกิน
อันนี้น้ำเหนียวเนี่ย
น้ำชา พี่เอาลงให้ยังไงเนี่ย โฟมเธอเอาลงให้ยายดูกัน
แก้ว แยกกัน
เป็นแก้วมันด้วยเหรอ
กล่องแดงเหรอ
ยาย อะไรนะ
ตื่นตรงไหนวะ
อืม
ยังไงเกลือไว้รุ่นนะแม่จะเอาลงไปต้มให้มันเปื่อยกันจังตัก เฮ็ดเป็นนะ เฮ็ดตอนนี้เมื่อไหร่ <laughs> ว่าได้มึงคือว่าทายตอนจะตักเนี่ยนะเดินดูเว้ย ตักเองเป็น
อ่ะ ตักยาย
นะ ไม่ธรรมดานะยายเนี่ย
<laughs> เขาลงให้ยายเนี่ย โฟม
น้ำจิ้มมันก็แซ่บนะอยู่
ฮะ มันเป็นไอ้นั่นข้างในเธอ
อุ้ยบ่ยังบ่ทันได้ลองเฮ็ดอันนั้นเลย
ฮะ
ไอ้ที่มันดองอิหยังอะ
ฮะ
ไข่อิหยังอะ
ไข่ดอง
เออ